สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค หรือที่รู้จักกันในนามว่าวิทยาลัย อี เทค เปิดสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยซื้อกิจการมาจากโรงเรียนพณิชยการพานทอง ซึ่งมีนักเรียนรับโอนมาจากโรงเรียนเดิม หนึ่งร้อยหนึ่ง คน จนในปัจจุบันมีนักเรียนนักศึกษากว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ดำเนินการโดยบริษัท อี เทค จำกัด มีคุณที่คำพรอรุณงามวงศ์เป็นประธานบริษัท และมีดรประเสริฐกลิ่นชู เป็นผู้อำนวยการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปีนี้วิทยาลัยเปิดดำเนินกิจการมาครบรอบ สี่สิบ ปีแล้ว ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี วิทยาลัย อี เทค ได้รับรางวัลเป็นที่ภาคภูมิใจของบุคลากร นักศึกษา และผู้ปกครองในหลาย ๆ ด้าน เช่น รางวัลสถานศึกษาพระราชทานถึง สาม ครั้ง และโล่ถาวรสถานศึกษา ได้รับการประกันคุณภาพตามมาตรฐานเยอรมัน จากหอการค้าเยอรมันไทย รับรางวัล ไอ ซี ที Excellence Award รางวัลสูงสุดจากกระทรวง ไอ ซี ที สอง ครั้ง ซึ่งทั้ง สาม รางวัลที่ได้รับนี้เป็นรางวัลที่สถานศึกษาได้รับเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ผลงานระดับชาติและระดับนานาชาติของนักศึกษาวิทยาลัย อี เทค ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน วิทยาลัยสนับสนุนนักศึกษาเข้าแข่งขันพัฒนาฝีมือแรงงานแห่งชาติ ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน และได้มีนักศึกษาเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับชาติมากที่สุดในประเทศ และมีนักศึกษาได้เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าแข่งขันระดับอาเซียน เอเชีย และโอลิมปิกมากที่สุดในประเทศถึงจำนวน สามสิบแปด คน สิบแปด ประเทศ ซึ่งได้รับเงินรางวัลเกือบ สิบ ล้านบาท ซึ่งทางวิทยาลัยได้มอบเงินรางวัลทั้งหมดให้กับนักศึกษา และในการแข่งขันพัฒนาฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ สามสิบ ระดับภาค ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทางวิทยาลัยได้ส่งนักศึกษาเข้าแข่งขันทั้ง สี่ ภาค โดยผลการแข่งขัน มีนักศึกษาได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน สิบสี่ คน เหรียญเงินจำนวน สิบหก คน และเหรียญทองแดงจำนวน สิบสอง คน รวมเป็นเงินรางวัลทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท และในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ นักศึกษา อี เทค ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน และล่าสุดนักศึกษา อี เทค กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวเป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด จำนวน สาม คนใน สาม สาขาวิชาได้แก่ สาขาเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคาร สาขาสร้างโมเดลเกมอาร์ต และสาขาเทคโนโลยีเว็บ ซึ่งจะมีการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ประเทศฝรั่งเศส ในการพัฒนาด้านหุ่นยนต์ วิทยาลัยส่งเสริมให้มีการแข่งขันด้านหุ่นยนต์ภายในวิทยาลัยของนักศึกษาช่างอุตสาหกรรมทุกสาขา E-Tech RoboCup ประจำทุกปี โดยการจัดการแข่งขันเริ่มตั้งแต่การใช้หุ่นยนต์ยิงลูกเทนนิสให้ถูกเป้าหมาย และพัฒนามาเป็นการแข่งขันหุ่นยนต์เดินสองขา พร้อมปฏิบัติภารกิจที่กำหนด จากการสนับสนุนและการฝึกทักษะของนักศึกษานี้ทำให้แรงบันดาลใจในการเข้าแข่งขันระดับประเทศและระดับนานาชาติ จนได้รับรางวัลในหลายรายการด้วยกัน เช่น การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ World RoboCup สองพันยี่สิบสอง ประเภทหุ่นยนต์กู้ภัย Rapidly Manufactured Robot Challenge หรือ อาร์ เอ็ม อาร์ ซี Competition รุ่น Junior League รายการ อาร์ เอ็ม อาร์ ซี RoboCup ในงาน RoboCup สองพันยี่สิบสอง Bangkok Thailand ณ ไบเทคบางนา และได้รับรางวัลแชมป์โลกและรองแชมป์โลก การแข่งขันหุ่นยนต์ ไอ วาย อาร์ ซี International Youth Robot Competition สองพันยี่สิบสาม ณ ประเทศเกาหลีใต้ ประเภทความคิดสร้างสรรค์ ได้รับรางวัลโล่ทองแดง จากทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ทีม สิบ ประเทศทั่วโลก และประเภทหุ่นยนต์วอลเลย์บอล ได้รับรางวัล Best Prize การแข่งขัน Thailand Open Robotics Competition สองพันยี่สิบสี่ รุ่น Rescue Junior ได้รับรางวัลชนะเลิศ และยังได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งขันระดับโลกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ การแข่งขันหุ่นยนต์ VEX Robotics World Championship สองพันยี่สิบสี่ ในรายการ VEX U ระดับมหาวิทยาลัย นักศึกษาทีม E-Tech ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าแข่งขันณประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้จัดลำดับคะแนนลำดับที่ สามสิบเจ็ด จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีมทั่วโลก การแข่งขันในรายการ The Belt and Road International Skill Competition สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สอง ณ เมืองฉงชิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งมีตัวแทนนักศึกษาจากประเทศไทยจำนวน เก้า สาขา โดยเป็นนักศึกษาของวิทยาลัย E-Tech จำนวน หก สาขา เข้าร่วมการแข่งขัน และได้รับรางวัลระดับฝีมือยอดเยี่ยม สอง สาขาได้แก่ สาขาเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคาร และสาขาระบบปฏิบัติการหุ่นยนต์อุตสาหกรรม และได้รับเกียรติบัตรและรางวัลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นอกจากงานทางด้านวิชาการวิชาชีพแล้ว วิทยาลัยยังส่งเสริมนักศึกษาทางด้านกีฬาต่างๆ จนได้แชมป์ในหลายสนาม เช่น รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ ในรายการ Yamaha Moto Challenge รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน Honda Thailand Talent Cup สองพันยี่สิบสี่ แชมป์โลกการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์โลก รุ่น Novice Runabout หนึ่งพันหนึ่งร้อย Stock ในรายการ ดับเบิลยู จี พี วัน Waterjet World Cup and ดับเบิลยู จี พี วัน Waterjet World Series สองพันยี่สิบสาม วิทยาลัย E-Tech มีชมรม E-Tech eSport เพื่อส่งเสริมนักเรียนนักศึกษาเข้าแข่งขันในรายการ e-sport ต่างๆ และจากการแข่งขันในรายการแข่งขันต่างๆ ทำให้นักศึกษาของวิทยาลัยได้เป็นตัวแทนจังหวัดชลบุรี เข้าแข่งขัน e-sport อาร์ โอ วี ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ฉลามเยาวชนเกมส์ ในปี ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการแข่งขันในทุกรายการที่ทางวิทยาลัยเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่าย เงินรางวัลที่ได้รับจะมอบให้กับนักศึกษาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กีฬาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ชลบุรีเกมส์ วิทยาลัย อี เทค ได้รับมอบหมายจากการกีฬาแห่งประเทศไทยให้ทำหน้าที่เป็นฝ่ายประมวลผลการแข่งขันและเชิญเหรียญรางวัล และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ฉลามเยาวชนเกมส์นี้ ทางวิทยาลัย อี เทค ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ฝ่ายประมวลผลการแข่งขันและเชิญเหรียญรางวัลเช่นเดียวกัน อี เทค ทำความร่วมมือกับภาคเอกชนในการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาด้วยการลงนามความร่วมมือกับหลายองค์กรเช่น ความร่วมมือในโครงการ จี ที ดี อี อี ภายใต้การดูแลของหอการค้าเยอรมันไทยกับหลายบริษัทชั้นนำ ลงนามความร่วมมือกับบริษัท Mitsubishi Electric Factory Automation ประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนอุปกรณ์ชุดฝึก e-Factory และระบบ ไอ โอ ที มูลค่า สิบห้า ล้านบาท เพื่อใช้พัฒนาทักษะนักศึกษาในการรองรับตลาดอุตสาหกรรมยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี ลงนามความร่วมมือกับบริษัท บี วาย ดี ประเทศจีน ในการเตรียมความพร้อมกำลังคนอาชีวศึกษาในพื้นที่ อี อี ซี โดย บี วาย ดี ได้มอบรถยนต์ไฟฟ้าจำนวน สาม คัน พร้อมชุดฝึก สิบห้า สถานี ให้กับวิทยาลัย อี เทค และได้มีการจัดตั้งศูนย์ฝึกปฏิบัติการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศไทยเพื่อใช้ในการเรียนการสอนและพัฒนาบุคลากรด้านยานยนต์ไฟฟ้า อี เทค ได้รับความไว้วางใจจากหลายบริษัทชั้นนำมารับนักศึกษาเข้าไปร่วมทำงาน เช่น บริษัทไทยออยล์ บริษัท บี วาย ดี บริษัทเดนโซ บริษัทในกลุ่มเซ็นทรัล และบริษัทชั้นนำในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ อีกหลายบริษัท มีศิษย์เก่าของวิทยาลัย นายสุชาติชมกลิ่น ปัจจุบันเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าของวิทยาลัย เคยได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และในปัจจุบันได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจของเราที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์บุคลากรให้มีคุณภาพ มาร่วมพัฒนาประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง และเราจะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ให้สมกับความเป็น Smart College แห่งแรกในประเทศไทย สร้างคนดีมีฝีมือคือ อี เทค ผม ดอกเตอร์ประเสริฐกลิ่นชู ในนามของวิทยาลัย อี เทค ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติวิทยาลัย อี เทค ได้ต้อนรับทุกท่านในวันนี้ หากขาดตกบกพร่องประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และถ้ามีโอกาสในครั้งต่อไป ทางวิทยาลัย อี เทค ยินดีต้อนรับทุกท่าน และพร้อมจัดสภากาแฟในครั้งต่อไป ขอขอบคุณครับ